คือแชร์ทริปเนี่ยปกติแล้วอ่ะแต่ละเดือนอ่ะเราจะไปเที่ยวไป ไปไปไหนวะไปไหนวะ
ไปเที่ยวบ้างไปกินข้าวบ้าง
เออ เออ
นี่ขนาดนั่งเปิดสคริปต์อ่านเนี่ยกูยังไม่เข้าใจไม่เข้าใจไม่เข้าใจเลย
พวกเราจะมาเล่น surf
เวคบอร์ด
wakeboard เออ wakeboard
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Good afternoon everybody ยินดีเข้าสู่รายการ
แชร์ทริป
วันนี้เรามาที่ไหนอะไรยังไงเอ่ย
เราอยู่ที่ Thai wake park นะคะ ตรงนี้มันเรียกว่าอะไรอะคลองหก
เฮ้ยแต่ว่าวันนี้เรามาแบบ
งง
full team มากเลยนะ คือ full production มีครีเอทีฟมีตากล้อง
รวมทั้งหมดแล้วมีกี่คนคะ
หลายคน
หก
หกคนถ้วนหกคนถ้วน แล้วก็อ่ะ
ไม่บอกเขาด้วยว่านัดกี่โมงแล้วมากี่โมงอะ เอา
เอา
เอานะกี่โมง
เล่นตอนเที่ยงกับแดดมันร้อนก็เลยเล่นบ่ายๆ
เลือกสะดวก
อ๋อ
เย็นๆ
อ๋อพี่ผมนี่แม่งจะตกเย็นแล้วเนี่ยจริงๆ
เปล่า เปล่าหรอกกูมาสาย
คนสุดท้าย
วันนี้ในเมื่อเราจริงจังกันขนาดนี้แล้วรายการเราต้องมีรูปแบบมี pattern เราจะมาแบบถ่ายมั่วซั่วเหมือนแต่ก่อนไม่ได้ที่ไปไหนนะ
อยุธยา
อ่างทองไอ้
อ่างทอง
อยุธยาอ่างทอง
ที่อันนั้นลูกค้าเข้าถ่ายไม่ชัดถ่ายไม่ชัด แล้วก็มีอะไรอีก
สคริปต์หาย
ไป
สคริปต์หาย
ไอ้ฟุตหายฟุตหาย
พุทหายแล้วก็มีที่ไปงานบวชก็ไม่เป็นไรอันนั้นที่ผ่านมาแต่วันนี้เราจะมีช่วงเป็น
พุทหาย
pattern แล้วคือรายการของเราคือรายการแชร์ทริปก่อนเนาะคือแชร์ทริปเนี่ยปกติแล้วอ่ะแต่ละเดือนอ่ะเราจะไปเที่ยวไป
อืม อืม
ไปไปไหนวะไปไหนวะ
ไปเที่ยวบ้างไปกินข้าวบ้างคอน
เอ อ
คือนัดกันเดือนละครั้ง
เซปต์ก็คือ
เออ
เดือนละหนึ่งครั้งคอนเซปต์คือน้องเจฟน้องเจฟนะคะเป็นคนขับ
อ่า ไม่ต้องปลอมจะปลอมทำไมไอ้เจฟเลย
อันนี้ ไอเจฟเป็นคนขับไอแคทเป็นคนดู
เออ
map ไอโอมเป็นคนจ่ายส่วนไอเอเป็นภาระตามเสื้อเลยค่ะ
เออ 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 เออเออแล้วที่สำคัญต่อไปตั้งแต่นับตั้งแต่ อี พี นี้จนถึง อี พี ถัดๆไปซึ่งไม่รู้มีกี่ อี พี
อาจจะเป็น อี พี สุดท้าย
ใช่
อันนี้อีพีแรกและ
เราจะมีเออเราจะมีช่วงแฟร์ทริป
อี พีสุดท้าย อ๋อ
ซึ่งมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ก็ง่ายๆไม่มีอะไรมากอ่ะเปิดแล้วอ่ะเปิดแล้ว
โอ้ย คือช่วงแฟร์ทริปเนี่ยคือทุกๆครั้งอ่ะที่เราไปเที่ยวเนี่ยเราจะหาคนที่ได้เลือกทริปทริปนั้นโดย
ว่าจะไปไหนเหรอ
ถูกต้องว่าจะไปไหนอยากไปที่ไหนคือมึงเลือกได้เลย
อ่า
กูอยากไปสำเพ็งอ่ะ
อ่ะตอนนี้มึงไปได้เลยนะ
แล้วยังไงต่อเมื่อเลือกแล้ว
อ่ะ เมื่อเลือกแล้วคนนั้นก็จะได้เลือก อี พี ถัดไปว่าจะไปที่ไหน
อืม
โดยเราจะใช้มาตรฐานสากลกฎเกณฑ์สากลก็คือจับฉลาก
โคตรสากลเลย
สากลมากมึงไม่โอนไหนออกวะ
เออ
เอ้า ว่ามันไม่สากลยังไงอ่ะก็คือแม่งแฟร์สุดแล้วอ่ะแม่งคือ
ปล่อยยิงฉุบไหมง่ายดี
อ่ะ
แฟร์ทริปอ่ะ
อ่าอ่า
แล้วยังไงต่อ
อ่ะ แฟร์เรื่องเที่ยวแล้วต่อไปต้องแฟร์เรื่องเงินด้วย
อืม
คือเราจะหาคนที่จ่ายมากจ่ายน้อยจะ
เออ
อ๋อ
มีเป็นสองกลุ่มก็คือจ่ายคนเดียวเลยฮะ
เดี๋ยวไอ้คำว่าแฟร์ๆมันต้องหารเท่าดิมันต้องมีจ่ายมากจ่ายน้อย
นี่ถามครีเอทีฟเลยมันยังไงวะ
แฟร์ไงคะแฟร์
มันแฟร์ยังไงวะอ่ะไหนมึงเล่าดิ
แฟร์กับคนที่ถูกจับได้ไง
ก็แฟร์ไง
อ๋อ
อ๋อ ยังไงวะ
ก็อย่างเช่น
อ่าอธิบาย
คุณแคทน้องแคทนะคะเป็นคนเลือกที่
อ่า อ่า
อืม
บ่ใช่บ่ใช่
อืม อธิบายนี่เนี่ยช่วงแฟร์ทริปของเรานะ ก็คือว่ามันจะมีการจับฉลากสองครั้ง จับครั้งแรกคือคนต่อไปที่จะได้เลือกทริปครั้งต่อไป สมมติว่าครั้งแรกใช่ป่ะ คนจับครั้งแรกจับขึ้นมาเป็นชื่อแคทอย่างเงี้ย แคทก็ได้เลือกทริปครั้งต่อไป แล้วมันจะเหลือชื่ออีกสามคน
อืม
คนที่โดนจับขึ้นมาเป็นคนต่อไปอ่ะ คือคนที่ต้องจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของทริปครั้งต่อไป
อื
อ๋อ
งงวะ
เข้าใจไหม
ม
เออแล้วอีก
เนี่ยพี่โอม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะคือหารสามเท่ากัน
พี่โอม
อ๋อ
เอ
อ่าก็
ออีเหี้ยทำไมกูไม่อธิบายตั้งแต่แร
อ๋อ
คือมีคนนึงอ่ะที่แม่งต้องจ่ายเยอะที่สุด
กวะ
อ่า
และอีกสามคนอ่ะคือหารกันในสัดส่วนนั้น
อ่าแฟร์ตรงไหนทุกคนได้จ่าย
อ่า
ก็
เออ
อ่ากาแฟ
แฟร์
แต่ไม่แฟร์สำหรับคนที่โดนจ่ายห้าสิบไง
เออ
ก็แฟร์แหละ เพราะว่าคนจ่ายห้าสิบก็ไม่ได้เลือกด้วย
อันนี้กูฟิกได้ปะวะว่าแบบเป็นพี่โอมตลอดเลยอะไรเงี้ย
ได้ค่ะ อันนี้คุยหลังไมค์เคลียร์ทีได้
อ๋อ
กูยัดเงิน กูยัดเงิน
อย่าว่าเลยนะนี่ขนาดนั่งเปิดสคริปต์อ่านเนี่ยกูยังไม่เข้าใจไม่เข้าใจไม่เข้าใจเลย
อันนี้เป็นแชร์ทริปเปิดอย่างเป็นทางการเลยอยู่ที่ใช่อยู่ที่ไทยเวคค่ะ
อืม เรียกว่าทางการ
พวกเราจะมาเล่น surf
wakeboard
wakeboard เออ wakeboard ก็เป็นกีฬา
อืม
adventure
เป็น
ครั้ง
อืม
อันนี้คือครั้งแรกของไอเจ
แรกของพวกเรา
ครั้งแรกด้วย
ฟด้วย
ไม่ของทุกคนหรือเปล่า
อย่าเรียกว่าอย่าเรียกว่าของไอเจฟเรียกว่าของทุกคน
เรียกว่าของทุกคน
ของทุกคน
เออคุณมีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับคุณเอ๋
มีการนอนให้อิ่มกินให้เต็มที่ค่ะ
โอเคคุณแคทคุณมีการเตรียมเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
เกี่ยวปะวะ
เตรียมตัว ว่าจะใส่ชุดไหนออกมาจากบ้านเมื่อคืนนี้
โอเคไม่มีประโยชน์คุณโอมครับ
ครับผม
คุณเตรียมตัวมายังไงบ้างครับ
เซ็ตผมให้หล่อครับแล้วก็เตรียมตัวถ่ายรูปครับ
เอางี้เอางี้ผมคิดคิดคิดออกว่าถ้าเกิดเราเล่นแบบธรรมดาแล้วอ่ะแม่งจะแบบดูแบบ basic เกินไปมันต้องมีเกมป่ะมีการแข่งขันป่ะ
ใช่ ไม่เราต้องเล่นแบบโลกต้องโลกต้องจ
เออก็ต้องมีการแข่งขันกันหน่อยเอางี้ถ้าเกิดคนแพ้ก็ต้องมีบทลงลงโทษซึ่งลงโทษยังไงวะบี
อ้าวมึงไปถามเขา
ำเอ้า
ก็ให้ให้บีมันคิด
เอาโยนอย่างนี้เลยเหรอ
โยนให้บีเลยเอางี้ว่าคนแพ้เลี้ยงข้าวมื้อเย็นไหม
เออทำไมต้องมื้อเย็นวะมื้อเช้าได้ป่าวะ
ก็วันนี้จะเย็นแล้วเนี่ย
ก็เล่นเสร็จวันนี้เออจะไปกินพรุ่งนี้จะได้กินด้วยกันไหมล่ะ
อ๋อ ได้ได้ได้มื้อเย็นก็ได้ค่ะ
เออ โอเค โอเคสรุปว่าคนแพ้ ต้อง
ก็ต้องดูแลตัวเอง
ใช่ก็ต้องดูแลอะไรวะเนี่ย <laughs> คนแพ้ต้องเลี้ยงข้าวมื้อเย็นแล้วเดี๋ยวรูปแบบเกมการแข่งขันเป็นไงเดี๋ยวให้บีอธิบายทีนึงแต่ว่าตอนนี้เราสี่คนขอ
ไปเปลี่ยนชุด
ไปเปลี่ยนชุดก่อน
อืมไป
ไป
อ่ะแล้วเราก็พร้อมแล้ว
โคตรเสี่ยวอ่ะ
เออ
พร้อมแล้ว
ชุดพร้อม
อ่ะ
ชุดพร้อม
คนพร้อมปะ
คนพร้อม
รบกวนทางนู้นค่ะอันนี้คนพร้อมมานี่คนพร้อม
เอาคน
เฮ้ยทำไมเขาถึงมีถุงมงถุงมือ
เออ
มีอะไร เหมือนเขาเคยเล่นแล้ว
นี่คือเราเราพร้อมเต็มที่เลยเนี่ยไง
กูกับไอ้เจ๊เหมือนมาเล่นห่วงยางบางแสนอะเช่าห่วงยางบางแสนเล่น เออแบบไอ้เหี้ยสภาพแบบ
กูอายเขามากแล้วแม่งมีแต่โปรไอ้สัส
ก็คือเล่นไม่เป็นแต่เอาของข่ม
ใช
อ๋อ่ คือชุดครบไป
ถึง
เดี๋ยวคอยดูเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ก่อน โอเค
อ่ะแล้วก็
เรื่องเลย
ฝีมือไม่มีแต่ว่า prop ต้องครบ
ถึงเวลาแล้ว
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นคือจุดเริ่มต้น
อืมตรงนู้นคือตรงไหนวะ
ตรงนู้น
นู่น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 
อ๋อโอเค
จุดสตาร์ทจุดสตาร์ทของ
นู่น จุดสตาร์ทจุดสตาร์ทแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเกมแรกที่พวกเราจะโดนกัน
โอเค
คือการยืนอยู่บน wake ให้ได้นานที่สุด
ตั้งแต่ครั้งแรกเลยเหรอ
อืม
เราจะไปได้กี่เมตร
เราจะไปได้สักกี่น้ำเนี่ยตรงเนี้ย
ก้าวลงปุ๊บนับหนึ่งเลยเออ
นับเลยเหรอ
เออ
คือเริ่มเกมแรกเลยเหรอ
เออ เริ่มเลย
กูจ่ายตังค์เลยได้ปะ
ไป
พกเงินสดมา เดี๋ยวไปกดเงินสดเลยโอนนะมีพร้อมเพย์ไหมคะเจ้าที
โอ้ย ไม่
คือไม่ได้คิดกันว่าจะได้สักหนึ่งรอบเลยเหรอ
อุ้ยกูต้องเป็นแบบนี้แน่เลยอ่ะ
พี่โอมคิดไปเองหรือเปล่า
พี่อย่างน้อยพี่ได้ประมาณสักเก้าเมตรก็ยังน่าจะโอเคแล้ว
อะไรนะ
เก้าเมตรเหรอ
เก้า
ขอโทษทีเก้าเมตรแม่งไกลมาก
เก้าเมตร
เอางี้เอางี้
เลยนะเว้ยพี่โอม
เก้าเมตรก็แค่ตรงนั้นไปตรงนี้เอง
เรามาเดากันไหมเดาเรามาเดาเรามาทายกัน
แม่งไกลนะเว้ย
เดาว่าไทายทาย
ก่อนนะ
อ่
โอเคโอ
ใคร
า
เค
จะเป็นที่สุดของวันนี้
หนูว่าหนู
อ่า
หมายถึงรายการแห่งตัวแพงที่สุด หมายหมายถึงกูร่วงเลยที่สุด
คือยังไง
วันนี้ใครจะพ่ายแพ้แล้วเป็นเจ้ามือในเย็นนี้ดีกว่าเออทายก่อนทายก่อนทายก่อน
จะมีใครไปได้วะ ก็ต้องไอ้แคทปะวะ
เอ
โอ้โหเดี๋ยวมึงคอยดู
อ
ก็มาดิ
มึงกับกูใครอึดกว่ากัน
เออ
อะไรอะไรอื่น
หมายถึงเกาะเนี่ยเกาะเนี้ยได้อึดกว่ากัน
อ๋อ
อ๋อ
ไม่อันนี้อันนี้คือส่วนตัวนะคือเงินใครเงินมันนะถ้าเกิดแพ้ไม่เกี่ยวกูนะกูบอกก่อน
ล้าง
นะ เออ
ไปแล้วเราจะออกไปแบบธรรมดาไม่ได้เพราะ
ไปไปไป
อ่า
โลกจะไม่จำกระโดดออกอย่างเหรอคะ
เออ
เราต้องออกแบบ TikTok เหรอ
ใช่ออกยังไงล่ะมึงนำ
อ่าไปไปไป
หนึ่งสองสามติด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 
ไม่มีใครตายเพราะ wakeboard
ไม่เห็นเครื่อง
พี่คะมีห่วงยางให้ ห่วงยางให้เช่า ไม่มีแหม
ก็คือตอนนี้เราไปเอาหมวกมาแล้วใช่ไหมครับ
เวลา เวลาเวลาถ้าเกิดเราใส่หลวมๆเวลาเราใส่หลวมๆมันจะขึ้นอย่างนี้แล้วก็ดันหัวหมวกไอ้ดันท้ายหมวก
ก็ จะมาใส่
เออเห็นไหมมันจะกระชับเห็นไหมอ่า
นี่หนูต้องเขมวไหมคะ
หนึ่ง ไม่ต้องค่ะปกติเลย
พี่เขารู้ป่าวว่ากูยังเล่นอยู่อ่ะ
นะ
กูก็แต่งตัวมาเล่นนะเว้ย
เราต้องดึงจากข้างล่างก่อนโทษนะ
ครับ
ช่วยกัน
ช่วยกัน
หายใจหายใจอยู่ปะ
ช่วยกัน
เราดูแลกันอย่างดี
หายใจ
ขอบคุณมากครับที่ดูแลผมครับ
นะฮะ เออ
แม่งปิ้นมาแล้วเนี่ย
นอกจากแม่ก็มีพี่นี่แหละที่ดูแลผมต่อ
เออเจ้าโอ้ดีขอบคุณมาก
<laughs>
นั่งคุกเข่าตามร่องเลยอ่าคุกเข่าพับขาครับก้มตัวลงมาให้เพื่อให้ให้น้ำหนักเรากดที่หัวบอร์ดเอาดึงแขนเข้าไปเราเลี้ยวเลี้ยวขวาโดยการดึงเข้าซ้ายนะครับอ่าแล้วก็เอียงตัวขวาเราล็อกไว้เกร็งไว้เอาโน้โน้มตัวลงนะครับ
ต้มตำสิจ๊ะ
นี่ต่ำมากเกินไป
อ้าว ต่อไปเหรอ
เออใช่อ่าเอาเออเราดึงแขนเข้ามาดึงแขนเข้ามาเออเออ เออเสร็จปุ๊บนี่ให้มันลากออกไปเราอยู่ท่านี้เลยนะเวลาออกตัว
โอเค
เยอะอย่าง
Feeling ยังไง
feeling เหรอเมื่อยปล่อยให้พวกเขาไปเชิญชะตากรรมในบึงน้ำไปส่วนผมก็นั่งชิวๆรอๆอยู่ข้างสระพอแล้วเอาจริงๆถ้ากลับไปรอบนี้ปวดทั้งตัว <laughs> กูว่าโรงพยาบาลต้องเข้าแล้วตอนเนี้ย <laughs> ต้องไปกายภาพแล้วแหละกูว่า
ขอถ่ายเลยคนเนี้ย
มา
เอาละค่ะ รอบแรกผ่านพ้นไป
เออ ดีครับ
ดีออกตัว
ใครคนแรก
ต้องบอกว่า
คนแรกออกตัวคนแรก
เออ
ออกตัวคนแรกจะบอกว่า ผมนี่กับแคทนี่ไปไกลสุดนะครับอ่าเพราะว่าหลุดโค้งสองพร้อมกัน <laughs> เออ
อย่าดูถูก
อย่าดูถูก
เอางี้ทฤษฎีที่เราเรียนมาจากพี่ต่าย เรียกว่าเอามาใช้หมด
เอาไปใช้ไม่ได้เลยกูลืมกูเห็นดูแล้วกูแบบเชี่ยยังไงต่อวะ
เออ
จะบอกว่าตอนที่เขาสอนพี่แคทที่ตั้งใจฟังที่สุด
ไอ้มันมีหลักฐานใช่ไหมบี
เอ้ ย
อ่า
เราได้เก็บหลักฐานไว้หมดแล้ว
เอางี้
แต่
เราพูดกันอย่างจริงใจเลยนะ
อ่า
ทุ่นไหนล้มคะ
ทุนทุนทุนสามครับ ทุนสาม
โอเคแคท
คุณสามเหมือนกัน
ใช่ใช่
ทุ่นสอง
เอางี้ผมไม่อยากคุย
มันยังไงวะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยไอ้เจ๊มึงซุ่มซ้อมมาหรือเปล่า
เอ อ
ไอ้เฮียมาถึงมึงจะได้อะไรขนาดนี้วะ
ยอด
ไอ้สัตว์
ทุนไหนวะ
ฮะ
ทุนไหนอะ
ทุนหนึ่งทุนหนึ่งทุนหนึ่ง
เจฟชุดทุนแรกไม่ใช่เส้นชัย
เออ
เอาเหรอ
นะหนู
เพราะ
ทุน
ผมก็นึกว่า
ฉะนั้นน่ะ
แรกทุนสุดท้ายนะ
มันก็บ่งบอกว่าตอนเรียนต้องตั้งใจนะลูก
เออแล้วถ้าบทลงโทษของคนที่ไม่ตั้งใจเรียนก็คือ
ก็คือ
เดี๋ยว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 นี่เล่นกันแล้วเหรอครับเนี่ย
เอ้ยเขาเล่นกันตั้งแต่เริ่มแรกไอ้เจบี
ไอ้บีเล่นแล้วเหรอ
เลี้ยงข้าวเนื้อวากิว
อ่ะเรียน
อ่าอ่า
อ่านั่นไง นั่นไง
กูจำได้ว่าตอนที่คุยกับพี่อมในกรุ๊ปแม่งคือแค่หมูกระทะนะเว้ย
อ๋อ
หมูกระทะในมีนิ่งพวกกูคือเนื้อวากิวไง
แต่ง่ายๆคือตอนนี้พวกกูฟรีแล้ว
เออ
ไม่ใช่เหรอไอบีมานี่บีมานี่ ไอบีมึง
กังวลมึงอะ
ไม่ใช่ไอ
ไปค่ะคัดแล้วเราจะไปต่อ
คัดคัด
พี่เอ๋
ภาคสองกันรอบสองกัน
พี่เอ๋
ซึ่งคนที่แพ้เขาต้องดูแลตัวเองนะคะเราก็จะไปกินกัน
ใช่ครับใช่ครับไปกันเถอะครับ อย่าเสียเวลาเลย
ฝากกดตังค์ได้นะคะพี่เจฟฝากกดตังค์ได้
มาอยู่นี่มึงบ่นอะไรมาอยู่นี่
ไม่พี่พี่แอด
อ่าถามว่าหมดแรงไหม
ไอ้เฮียตั้งแต่สองรอบแรก
โอเค แล้ววันนี้นะคะเราก็เรียบร้อยแล้ว เราเรามาจับฉลากกันดีกว่าว่า
คลิปต่อไป
แชร์แชร์ทริปครั้งต่อไปใครจะเป็นคนเลือกและใครจะเป็นคนจ่ายอ่ะให้ผู้แพ้ได้เป็นคนหยิบก่อน
อันน่ะ เออ
โอเค
ก็ขอให้จับได้ชื่อตัวเองแล้วกัน
มึงจะได้เป็นคนเลือก
เอาไว้เอาไว้
มึงลุ้นเหมือนไพ่อะเต
พี่โอม
พี่อมเลือกว่าครั้งต่อไปไปไหน
ต่อไป
ต่อไปคุณโอมคุณโอม
อธิบาย
คนที่คุณจะจับต่อไปเนี้ยคือคนที่ต้องจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ของทริปต่อไป
ส่วนที่เหลือที่ซึ่งมีคุณมีเขาอีกสองคนอ่ะจะหารกันใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เอาอย่างนี้ก็ไม่มีชื่อพี่โอมแล้วดิ
ใช่
ก็พี่โอมไปจ่ายใน
เฮ้ย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
อาจจะเอาด้วยก็ได้นะ
เออ
ถามพี่อะพี่เคยอ่านบ้างไหม
มึงหยิบให้ดีๆดิ
ขอให้พี่เจฟ
มึงหยิบดีๆดิ
ดูหน้าพี่เจฟ
เดี๋ยวเรามาเปิดดูดีกว่าใครหายห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เอาดี
มึงมองหน้ากูอ่ะ มึงมองหน้ากูอ่ะ
ก็เอ๋ไง
ใช่ป่ะโอ้ยพี่เอ เป็นผู้โชคดีครั้งต่อไปที่จะจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนเราพี่โอมแคทเจฟเป็นคนจ่ายหารกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
สามสองปัง
เขาให้ครีเอทีฟนับ
เป็นที่อะไร
ออกตัวเหรอ
ยังฟินอยู่ยังฟินอยู่
อ๋อ
อ๋อก้มต่ำอยู
ก้มต่ำ อย่างงี้ ก้ม่ต่ำ
ดูแขนกูก่อนแขนกูนี่แบบ
โคตรปวดอ่ะ
ตอนนี้คือชาเพราะยาหรือเปล่า
โอเคงั้นก็ต้องขอบคุณสถานที่ที่นะคะ Thai wake park นะคะอยู่คลองหกถ้าใครมาก็คือเข้ามาทางอะไรตรงดิมเบอร์อะตรงเข้ามาเลยจริงก็เมื่อกี้
ที่ไหน มึงรู้จริงไหมเนี่ย โอเค
มันมันเปิด
ผ่าน
เอาเหรอ
แมปมาก็ได้ค่ะเพราะว่าเป็นเป็นที่ที่คนมาเล่นกันเยอะ
เออ
เยอะเออ
มาก
ยิ่งเย็นยิ่งคนเยอะอะ
ก็ไม่น่า ใช่ใช่ใช่คิดว่าน่าจะมีคนรู้จักเยอะเหมือนกันเออ
ใช่อย่างวันนี้เราเจอ
ดาราด้วยเออ
หลายๆท่านเลย ก็เป็นที่ที่ยอดฮิตในการเล่นเล่น wakeboard
กิจกรรมทางน้ำ
หนูเจอ
ใช
ใช่
ไอเจฟด้วยอ่ะที่พี่เขาอยู่ช่องไอเนี่ย
่
YouTube อ่ะไอเจฟอ่ะ
ช่องอะไรคะ ว้ายไป
ช่องพี่อะไรสักอย่างจำไม่ได้
โอเคงั้นก็ขอให้ทุกคนนะคะติดตามเทปต่อไปว่าเราจะไปที่ไหนกันว่าพี่โอมจะเลือกที่ไหนนะคะ
เออ
และกูจะจ่ายอะไรบ้าง
สรุปนะพี่โอมเลือกครั้งต่อไป
เออกูจ่าย
พี่เอ๋จ่าย
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องไอเจฟด้วยนะคะฝากรายการแชร์ทริปด้วยค่ะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบา
ขอบคุณคร
บายั
ย
บ
บายเดี๋ยวเราไปกินข้าวฟรี
ก็มีอยู่มีมีหลายคนอยู่
อารมณ์เหมือนแบบ
แต่เขายืนกันหมดแล้วไงเขาไม่ได้นั่งแบบเรา
เออ อารมณ์เหมือนแบบมึงคืออุปสรรคที่กูจะผ่านไปให้ได้
จ่ายจริงไม่ใช้ stand-in ครับ
เย่ขอบคุณครับ
เรียบร้อยครับ เจอกันทริปต่อไป